เอาละการสวัสดีทุกท่านด้วยนะ ก็ห่างหายกันไปสักประมาณ หกเจ็ด เดือนได้ วันนี้เราก็มาอยู่กับเรื่อง ที่มีชื่อว่า โลกนี้โลกหน้าข้าก็เป็นพระเจ้า ทั้งหมดในตอนนี้ของเราก็มีประมาณ ของไทยก็มีประมาณอ่า ห้าเล่มนะที่ออกมา ก็ไล่ตามญี่ปุ่นเกือบจะทันละ ญี่ปุ่น เป็นเล่มที่หกละ ส่วนเล่มที่ห้านี่ก็เพิ่งออกมาไม่นานนะ อืม นี่มีโปสการ์ดด้านหลังด้วย แต่ว่าเรายังไม่ได้อ่านเล่มสาม ก็ที่ห่างหายไปนานเนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอก เป็นเพราะว่า เงินหรือว่าการ แบบเป็นพวกงานอะนะ อืมซะส่วนใหญ่ ค่อนข้างยุ่งมากๆ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะรีวิวเลย อะไรที่ไม่ค่อยสำคัญเนี่ยเราก็จะแบบ ไว้ก่อน ก็นี่เป็นหน้าร้อนด้วยนะ ก็จะ รีบรีวิวเลยแล้วกัน ก็เป็นสองเล่มที่ ค่อนข้างจะ ดูดีนะ แล้วก็มีอนิเมะที่หลายๆคน ค่อนข้างจะแบบว่า ตำหนิกันซะส่วนใหญ่ แต่ว่าตัวของ art style ถ้าไม่รวม ซี จี อนิเมะเนี่ยที่มัน ฉายอยู่ตอนนี้คือ เราให้กลางๆนะ ส่วนเนื้อเรื่อง ประมาณว่าพระเอกเนี่ย ในโลกเดิมมีพ่อที่คลั่งไคล้ลัทธิที่บูชาขึ้นมาเองมากๆ และทีเนี้ยพระเอกอ่ะต้องโดนบูชายัญเพื่อเหตุผลบางอย่างของลัทธิ แต่ พระเอกกลับกลายเป็นว่าโดนวาร์ปไปที่ต่างโลกในสภาพที่เปลือยกาย โดยที่ไปเจอหมู่บ้านเล็กๆ แล้วในหมู่บ้านเล็กๆนั้น มีตราสัญลักษณ์ที่ติดตัวของแต่ละคน เป็นโลกที่ไม่มีทั้งศาสนา ไม่มีทั้ง พระเจ้าอยู่ และการที่มนุษย์ทุกคนนั้นมีตราสัญลักษณ์ ก็เพราะว่า จะต้องโดนฆ่าก่อนที่จะ ถึงอายุตามที่ จักรวรรดิเขากำหนดเอาไว้นะ ก็ประมาณนี้ และทีนี้ ตัวของมิตามะก็ น้องคนนี้นะ น้องคนนี้ก็ มาช่วย พระเอก ก็มาดูรูปเล่มกัน อันนี้ก็ไม่ได้แกะ สักพักละ รูปเล่ม เล่มมันค่อนข้างโตเนาะ แล้วก็หนาด้วยเล่มแรก อืม นี่ รูปเล่ม อันนี้ปก ตัวของปกนะ โฟกัสไหม โฟกัสนะ ตัวของปกนอกที่เป็นรูปของมิตามะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เป็น แบบ อ่า เหมือนเคลือบทองอ่ะ เหมือนแบบเคลือบอะไรสักอย่างให้มันเงาเงาอ่ะ ตรงเนี้ย มันจะวิ่งวับวิ่งวับ คือถ้าเห็น ถ้าเห็น ถ้าเห็นด้วยตาจริงๆอ่ะ มันจะวิ่งวับนะ แล้วก็ส่วนด้านหลังนี่คือมันจะปั๊มนูน โอ้โห งานโคตรดีเลย แล้วท้ายคลิปเราก็จะมาพูดถึงตัวของ Dangomanga เนาะว่า ทำไมค่ายนี้ถึงคุณภาพ เริ่มมาก็จะประมาณนี้ นี่เป็น art style ข้างใน นี่เป็นลัทธิที่ พ่อของพระเอก เขา บูชาพระเอกเพื่อท่านมิตามะเนาะ ก็จะเปิดให้ดูเป็นบางส่วนเนาะ เพราะว่า อ่า เป็นฉากที่ว่าไม่ spoil ก็แล้วกัน เป็นเราคือพระเจ้า เด็กคนนั้นเป็นใครหรอคะ นี่ เดี๋ยว เปิดไว้นานเกินไป เดี๋ยว YouTube มันจะแบบเล่นงานคุณได้ ก็ประมาณนี้เนาะ โอ้โห แต่คือเล่มหนึ่งเนี่ย มีปั๊มนูน แล้วก็เล่มหนึ่งใครที่ซื้อล็อตแรกก็จะได้ตัวของ อ่า เป็น ก็จะเป็นตัวของอันนี้เนาะ ก็เป็นที่คั่นหนังสือลาย ตัวตัวของพระเอกเนาะ แล้วก็ตัวของมิตามะที่เกาะหัวอยู่ อ่า โอเค ก็ ถือว่าเจ๋งไหมเรื่องนี้ ส่วนตัวเราโคตรจะไม่ชอบอนิเมะเลย ตัวของอนิเมะนี่คือแบบ ถ้าพูดถึง ซี จี นี่ มันค่อนข้างเผาเนาะ และถ้าเป็นตัวของมังงะเนี่ย หลายๆคนบอกว่ามันเล่างง แล้วก็ซับซ้อน แล้วก็ไม่มีรายละเอียด ในด้านการอธิบายเนื้อเรื่อง ในส่วนที่ว่าตัวละครนั้นนู้นมาเข้าลัทธิได้ไง อืม เราคิดว่ามันก็เข้าใจง่ายนะ ไม่ได้ ไม่ได้งงอะไรขนาดนั้น ไม่ได้ดีฟอะไรขนาดนั้น แต่ตัวของมิตามะเนี่ย ถ้าหากเรื่องไม่มีตัวของน้องคนนี้เลยเนี่ย น้องน่ารักคนเนี้ย มันก็จะ ดู dark ไปเลยนะ อืม มันจะโคตร dark เลย โอเค เก็บไว้ นี่ มันก็จะมี เป็น นี่ มันก็จะเป็นแบบ เป็นคำอธิบายเนาะ เรา เทพหกเสาหลัก อืม เป็นตัวละครที่จะโผล่มาในเนื้อเรื่อง เนาะ ทุกทีจะมีแบบ อ่า อ่า เป็นคอมเมนต์จากอาจารย์ว่า เอ้ย ทำเล่มหนึ่งอะไรอย่างงี้ แต่ว่าไม่มีเนาะ อืม ก็แปลกเหมือนกัน โอเค เก็บเอาไว้ แล้วส่วนใครได้ตัวของที่กั้น ที่คั่นหนังสือเนี่ย เป็นลายเนี่ย ก็อยากจะบอกไว้ว่า เฮ้ย เก็บเอาไว้นะ เออ เพราะว่ามันหายากจริงนะ โฟกัสสิ ก็อยากจะบอกไว้ว่า เนี่ย ถ้าจะเก็บ จะจะซื้อ แล้วเขาแถมมาให้ ควรจะเก็บนะ เพราะว่ามันหายาก อืม มันเป็นแบบ limited ด้วย โอเค แล้วก็มาพูดถึงค่ายหนังสือดังโง่ที่เราชอบเลยดีกว่า ด้วยตัวของ เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เขา อ่า พิมพ์เป็นพิมพ์แรกเป็นหนังสือเล่มแรก ที่เกิดขึ้นมาจากค่ายนี้แล้วก็มันครบรสดีด้วย เนื้อเรื่องดี การ์ตูนดี อ่านสนุก มีความ dark มีความกาว มีความน่ารักของมิตามะ แล้วก็ อ่า ออกออกแนวสลามสร้างเมืองนิดๆหน่อยๆ แต่โดยรวม peak โคตรๆในเล่มสอง แต่ไม่อยาก spoil นะ อืม ก็ประมาณนี้ เป็นค่ายที่ดีนะ เป็นค่ายน้ำดีเล่มหนึ่ง ถ้าเทียบกับ อ่า หนังสือของ ค่ายอื่นเนาะ ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นตัวของฟีนิกซ์เนาะ ก็คือ อ่า เอาเรื่องนี้แล้วกัน ชีวิตไม่ต้องเด่น ขอให้เป็นเทพในเงา เป็นมังงะเนาะ ตัวของสันปกเนี่ย เราจะสังเกต เราจะสังเกตได้เลยว่ามันจะมีความ อ่า นูนเล็กน้อย ก็คือจับปุ๊บมันจะ มันจะแบบว่า กดลงไปได้เลย แบบกดลงไปได้เลยเห็นไหม เห็นนิ้วไหม ไม่โฟกัสอีก นี่จะกดไปได้เลย เห็นไหม แล้วก็ตัวของ อ่า เรื่อง หยุดถอดเถอะครับคุณทากามิเนะเนาะ ของรักพิมพ์ก็เหมือนกัน จะมีความเป็นนูนๆ มีความเป็นนูนๆนะ สามารถกดได้ อืม แล้วก็มันจะไม่แบบสี่เหลี่ยมขนาดนั้น จะมีแบบความนูนๆเนาะ แล้วแต่ตัวของ ค่ายดังโง่เนี่ย มันมีความพิเศษอย่างนึงตรงที่ว่าเขาจะเหลี่ยมแบบ ไม่ใช่หมายถึง ความหมายนั้นนะ แต่ว่า แบบว่ามันเหลี่ยมอะ มันมันเป็นสันปกที่บอกว่ามันเหลี่ยมเวลาใส่ในตู้หนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบว่าเสมอเสมอ เสมอกัน แบบว่ามันจะแบบเนี้ยบอะมันเนี้ยบมันสวยงามมันแบบว่าเฮ้ยมันใช้ได้เลย แล้วก็หลังๆมานี้ของค่ายนี้เนาะ ตรงสันราคาเนี่ยมันก็จะไม่ติดตรง อ่าสันปกแล้ว มันจะไปอยู่ตรงด้านหลังตรง คิว อาร์ code แทนเนาะ อืม นี่ก็จะเป็นเรทแปดบวก แต่ถ้าเป็นเรทอย่างเงี้ยน้องน้องดังโงะส่วนใหญ่เขาจะติดเป็นป้าย อ่าขอเช็ค ไม่เอามาให้ดูแล้วกันขี้เกียจเดินเข้าไปในห้อง อ่า เช็คเป็นแบบอ่า น้องดังโงะขอตรวจ บัตรประชาชนหน่อยนะอะไรอย่างนี้ คือเป็นค่ายที่แบบว่าใส่ใจใน คนที่จะมาอ่านตัวของเขามากๆ เป็นค่ายน้ำดี แล้วก็เป็นค่ายมังงะ น้องใหม่รุ่นใหม่ของคนรุ่นใหม่ของคนแบบ เป็นเป็นแบบเป็นความใหม่ เป็นกระดาษกรีนลีฟที่หลายๆคน แบบว่าไม่ต้องไป ไม่ต้องไปจำเจกับสยามที่เป็นกระดาษปรูฟไม่ต้องไป หมุนกับค่ายวิบูลย์กิจเพราะว่ามันเป็นกระดาษปรูฟ สำหรับนักสะสมแล้วก็นักอ่าน คุณภาพคือที่สุด และตัวของค่ายนี้ตอบสนองต่อความต้องการ ที่ดีแบบไม่หยุดมาก เอาเอาแมวแมว โอเค โอ้ย โอเค ก็เรื่องนี้เนาะ เราอวยค่ายนี้ไปเยอะมากจนเกินไปละ ก็มันดีจริงๆแหละ อืม ค่ายมันดีด้วยแหละ แล้วก็อยากจะ นำเสนอให้กับทุกคนได้ รู้เนาะว่าค่ายแบบเนี้ยมันก็ดีเหมือนกัน มันก็มีค่ายที่มันดี ค่ายที่เรา ที่เขารักแล้วก็เรารักเหมือนกัน ไม่เหมือนกับบางค่ายที่แบบว่ามันอยู่ตรงเนี้ยนะ อืม นี่มุมสีชมพูเนี่ยเนี่ย โอเค สำหรับวันนี้ก็ แต่ละคลิปนี่คือถ้าสังเกตมันแบบ เปลี่ยนสถานที่ไป บ่อยมาก เปลี่ยน เปลี่ยนแบบ เปลี่ยนกล้อง เปลี่ยนมุมกล้องที่จะถ่ายหลายที่มากหลาย หลายครั้งมากก็นั่นแหละนะ ต้องขออภัยสำหรับคนที่ว่าแบบ โอ้โหแบบ ดูกี่ครั้งเมาหัวพี่อะไรเงี้ย แต่พยายามที่จะไม่ให้มันจำเจเนาะ อืม ก็คิดไปอย่างนั้นก็แล้วกัน โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย